หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตามหารักแท้
รักแท้ที่บ้านเราโปรดที่ทุกข์นั้นทุเลาเสียที
หากคุณเคยประทับใจกับ
นิกะง่ายๆนิกะง่าย
หนังสั้นนิกะห์ง่ายๆ
ๆมานิกะกันก่อนค่อยหวานตามใจ ล้อมรั้วรักด้วยศาสนา ก่อนอย่าร้อนใจอัลลอฮ์จะทำให้รักเราสดใส สวยงาม
วันนี้ กลุ่มศิลปินอารมณ์ดี บายินุนวตอาวุน พวกเขาพร้อมแล้ว ที่จะสร้างความประทับใจอีกครั้ง
มาเถอะพวกเราก็พี่น้องกันเองมาให้เต็มมุสลา เตรียมให้พร้อมตั้งแต่ก่อนเวลา
กับท่วงทำนองที่ฮาลาล
ชวนกันมาประกาศชัย
ปราศจากเครื่องดนตรี กับเนื้อหาที่สร้างสรรค์ และปลุกอีมานเพื่อผู้ศรัทธา
ที่เราเห็นในโลกนี้มันวุ่นวายไม่ใช่ใครไม่ใช่เธอไม่ใช่ฉัน เป็นผลงานที่ล่อลวงให้โกรธกัน ใช่ตอนนั้นมันเป่าหูอยู่ทุกคราวในวันนี้เชิญพี่น้องรวมวิงวอนไล่ชัยตอนด้วยคำขอและดูอา เพราะพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงมา ซึ่งดูอาที่พระองค์ทรงให้เรา
พบกับอัลบั้มเต็มครั้งแรกของพวกเขา เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้
โอ้ลูกเอ๋ยอย่าละเลยละหมาดอย่าใช้ไม้สกาดบอกให้อยู่ในทางที่เที่ยงตรงโอ้ลูกเอ๋ยอย่าตั้งภาคีพระองค์ รักษาศรัทธาสูงส่ง ต่อไปลูกคงไม่หลง
หาซื้อได้แล้วที่ White Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ โทรศัพท์ 085-227-7005 ร่วมผลิตสังคมคุณภาพโดย White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง
ไว้ชนะให้คุณรู้ ถ้าอยากมีช่องขาวขาว ไม่อยากเจอเรื่องเช้าเช้า หลบจากสิ่งขาวขาว เรื่องขาวขาวนะเอาไว้